ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็จะไปแกรนด์แคนยอนที่ชลบุรีกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้แวะเติมน้ำมันก่อน ก็เติมเต็มถังเลยนะ จะอยู่ที่ 280 บาทนะสำหรับรถผมก็คือ มีอยู่แค่ขีดเดียว น้ำมันก็ เติม E20 ครับ ใช้ E20 มาตลอดเลย ก็ น่าจะวิ่งได้อยู่ประมาณสัก340 โลโดยประมาณนะ แต่คิดว่าไปกลับก็น่าจะเหลืออยู่ ก็เดี๋ยวรอ ทางเด็กปั๊มเขา เอาบัตร ATM คืนให้ก่อน เช็คให้เรียบร้อย อันนี้นะแฟนบ่นแล้วครับ ร้อนร้อนถอยหลังมาหน่อย โอเค ไปกันเลย ก็บรรยากาศวันนี้ก็ดีนะ ไม่หนาวเลย ส่วนใหญ่จะร้อน ฝนติดหมวกอะ ถนนกรุงเทพนี่ไม่รู้เป็นอะไร เยอะเยอะ ก็เราก็วิ่งมา จากถนนพระราม 3นะแล้วผมก็เข้าคลองเตยวิ่งตัดเข้ามาทางสุขุมวิท แล้วทีนี้ผมก็มาเลี้ยวแถว แยกบางนา วิ่งตรงยาวมาเลย เส้นบางนาตราด ขับมาเรื่อยๆเลยครับ ลมไม่ค่อยแรงนะวันนี้ ก็ ถือว่าโอเคระดับหนึ่งแต่คือ วันนี้แดดจะค่อนข้างที่จะแรงหน่อย เพราะว่าวันนี้ขับทริปนี้ออกไปประมาณ 10 โมงครึ่ง แล้วผมขับรถมา เจอ Forza 350 โดยบังเอิญนะวันนี้ ผมก็กล่าวว่าจะให้พี่เขานำหน้าไป แต่เผอิญพี่เขาไม่นำหน้าผม พี่เขาแอบให้ผมแล้วพี่เขาโบกมือให้ผมไปก่อนโอเคผมว่าทักทายไป ขับไปเรื่อยๆขับมาเรื่อยๆเอาเจอกันอีก แต่เราคิดในใจเฮ้ยไปทริปเดียวกันมะเนี่ย พี่เขาวิ่งมาทางเส้นชลบุรีนะแล้วก็วิ่งเข้าไปทางถนนเลี่ยงเมือง ผมก็คิดว่าเฮ้ย พี่เขาไปแกรนด์แคนยอนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนที่คุยกับแฟนเนี่ย ระหว่างเดินทางผมก็ขับอันนี้ผมขับตามพี่เขาเลยนะแต่คือพี่เขาขับช้ามาก ผมว่าผมช้านะพี่เขาช้ากว่าผมอีก คงจะเป็นทริปแรกของพี่เขาแหละ ถ้าพี่เขาได้มาดูคลิปนี้ก็ ฝากสวัสดีแล้วก็ทักทายด้วยนะครับ สภาพอากาศก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะถ้าได้ขับอะ ลมไม่ค่อยแรงมาก แต่ร้อนร้อน ก็ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วครับ พี่ฟอร์จูเนอร์ทำไมจอดอย่างนี้ จะไปยังไงเนี่ย ก็ต้องใช้วิชาหน่อยละนิดนึงไป เราก็มุดไป ก็ทางเข้าก็จะ เหมือนทางเข้าหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็มาตาม Google Map เลย ระยะทางก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 70 โลนะโดยประมาณ นี่ไงแกรนด์แคนยอน เอาไม่ใช่นี่ว่านี่มันคลองนี่ว่า ก็ก่อนใกล้ถึง แกรนด์แคนยอนนะครับ ไม่ให้เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายนี่ไม่ใช่เลยนะเลี้ยวซ้ายไปอีกทางเนี่ยตรงไปเรื่อยๆจะมี ทางรถไฟ ก็ชะลอกันนะเพื่อนๆเคารพกฎจราจรด้วยนะทางรถไฟเนี่ยอันตรายมาก เราก็Google Map เอาแล้วเว้ย มันมีถนน2เลนแล้วเป็นถนน2เลนที่เพิ่งสร้าง เอายังไงดีล่ะเนี่ย จะไปซ้ายหรือขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขวาก็กัน ก็ขับไป ก็มีเพื่อนๆปั่นจักรยานมานะครับ ผมละสงสารฝุ่นเยอะมากตรงนี้เพราะว่าถนนเขาเพิ่งสร้าง ถ้าเพื่อนๆคนไหน ที่ยังไม่เคยมานะ ให้ขับไปอีกทางหนึ่งก็คือฝั่งซ้ายอ่ะเลนฝั่งซ้ายไม่ต้องขี่เข้ามาทางเลนผมนะ คือว่าอาจจะต้องได้เสียค่าจอดรถซึ่งขนาดผมขับมอเตอร์ไซค์มาผมได้เสียค่าจอดรถแต่มันก็ดีอย่างนะตรงที่ว่าคือเขาซ่อมหมวกกันน็อกให้ผม โอเคพี่เขาโบกไปเลยครับ ไอ้หนูไอ้หนูเข้าไปเลยข้างใน ผมว่าจะให้จอดตรงไหนที่จอดมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มี เจ้าที่เขาโบกว่าแล้วนี่ชี้ไปนู้นเลยนู่นตรงป่ากล้วยไอ้หนู <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ ก็โอเค เขาเรียกผมจอดตรงนี้นะครับ พอจอด ปี๊ด เบรกหัวทิ่มไปหนึ่งที ถึงละ มองซ้ายมองขวาก่อน ฝุ่นเยอะจัง ร้อนมาก โอเคเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มเลยครับ เสียค่าจอดไปแล้ว10 บาท อันนี้ทางเข้านะครับก็จะมี ซุ้มต้นไม้เล็กๆของกินหน่อยๆ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากไปเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากอันนี้ผมแนะนำนะ ซึ่งระยะทางก็ไม่ได้ไกลกันมากขับรถมาก็น่าจะประมาณสัก1 ชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงครึ่งนะครับถ้าเราไม่ได้ขับเร็วมากถ้าเร็วก็ประมาณสัก40 นาทีครับ ไม่ต้องบอกความเร็วนะว่าเท่าไหร่ <laughs> โอเค อันนี้คือทางเข้าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ายังไม่เคยมาขับเข้ามาเรื่อยๆนะมันจะมีตรงเนี้ย เขาสามารถให้เรามาจอดฟรีได้ไม่เสียค่าที่จอดหรือว่าเราอยาก เสียตังค่าที่จอดก็ได้นะ ก็ฝั่งขวาก็จะเป็นพวกร้านอาหารตามสั่ง ฝั่งซ้ายก็ มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรถ้าเพื่อนๆหิวข้าวก็กินได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนเขาถ่ายรูปอะ เขาจะถ่ายรูปเราตอนเผลออะไรอย่างเงี้ยพอเวลาเราเดินออกมาเขาจะเรียกเราว่าเฮ้ย น้องครับมีรูปนะอะไรอย่างเงี้ยที่ ถ่ายเราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่ความพึงพอใจของ แต่ละท่านนะครับว่าจะ ยอมเสียตังค์หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าผมว่าถ่ายรูปสวยแต่ก็ไม่ได้เก่งแต่ก็คิดว่าตัวเองถ่ายได้ นี่นะครับ เป็นไงสวยไหม โอเคนะ บรรยากาศดีเลย แต่แค่ระวังหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเหมือนมัน ดูเลยครับ มันเป็นไม้อะค่อนข้างที่จะ อันตรายนิดนึง ผมก็กลัวนะ กลัวแบบว่าตกลงไปกิ้งไปใครจะไปช่วยผมขึ้นมาเนี่ย <laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีลอตเตอรี่ด้วย
อุ้ยหินเยอะไปหน่อย
ผมไม่ค่อยเล่นการพนันเดินผ่านไป อันนี้น่าจะเป็นพี่ๆจิตอาสานะครับ
เดินดีนะ เดินไปเดินดีๆโอเคเดินดีๆนะระวัง ระวังกลิ้ง
นี่ถีบสักทีดีไหมเนี่ย <laughs>
โอ้สวย
ก็ถ้ามาเที่ยวนะ สิ่งที่สำคัญมากที่สุด ถ้าเกิด เพื่อนๆพี่ๆนะครับ พาหลานๆมาเนี่ย คืออยากให้แบบว่า ดูแลสักนิดหนึ่ง ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรเลยล่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำแบบเป็นที่กั้น โดยตรงนะ ก็ระวังกันด้วยนะครับถ้ามา บรรยากาศดีใช้ได้เลยครับ ร้อนด้วย
จะเอาครึ่งตัวหรือเต็มตัว
ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูบรรยากาศด้านในนะ
หินไงพี่แรงก็มีแต่หิน
สำหรับเพื่อนๆที่อยากมาที่นี่นะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องพกมาด้วยคือร่มนะ อันนี้ผมแนะนำเลย เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนมาก แต่คือเผอิญผมไม่ได้เอาร่มไปนะ แต่คือ เสื้อขับรถผมมันเป็นเสื้อฮู้ด ผมก็เลยแบบ ใส่ฮู้ดเอา แล้วก็เดิน ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง ก็ไม่ได้ร้อนมาก แต่ก็ไม่ได้เย็นเวอร์ บรรยากาศนี่เหมือนไปทุ่งนาเลย หญ้าเต็มเลย หวยนี่มี คนขายทุกที่จริงๆลอตเตอรี่เนี่ย แต่นี่โอเคครับ พอเราเดินเข้ามาด้านในเนี่ย เขาจะเริ่มทำเป็นที่กั้นแล้ว อันนี้ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่ง แต่ผมคิดว่าก็น่าจะ มีเพื่อนๆบางท่านนะ ก็อาจจะแบบ ข้ามไปอะไรเงี้ย แล้วแบบถ่ายรูปอะไรเงี้ย อันตรายนะครับ ระวัง อันนี้ไม่แนะนำ ตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่งเลยครับ มองไปก็จะเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำอะ แกรนด์แคนยอนชลบุรีนะครับ สำหรับใครจะพาแฟนมาถ่ายรูปก็แนะนำนะ สวยอยู่ ก็ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ บ๊ายบาย